สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมเข้าสู่การทำนายดวง ในไตรมาสแรกของปีขาล 2565 ค่ะสำหรับชาวราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ และลัคนาราศีกุมค่ะถ้าใครยังไม่ทราบลัคนานะคะ ก็ได้แปะลิงก์การผูกดวงนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้ามากรอกและผูกดวงกันดูนะคะสำหรับชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุม ดวงชะตาจะผ่านการทำนายไพ่ทาโร่ค่ะ 3 เดือนต่อไปนี้มกราคมกุมภามีนา 2565 ไตรมาสแรกจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับแรกจะเป็นการทำนายแบบจักรราศี 12 ด้านในดวงชะตาของชาวราศีกุมค่ะนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับที่ 2 เป็นการทำนาย เพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์นะคะว่าไพ่ต้องการอยากบอกอะไรให้กับชาวราศีกุมและสำหรับที่ 3 นะคะไพ่ออราเคิลแนะนำนะคะ ว่าเกี่ยวกับเรื่องขององค์เทพที่คุ้มครองนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรักต่างๆด้วยค่ะ มาสู่การทำนายอันแรกกันค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการชมดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางค่ะ สำหรับแรกนะคะทำนายแบบละเอียดกันเลยค่ะ จากราศี 12 ด้านในดวงชะตาของชาวกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง ตำแหน่งแรกค่ะ ลัคนาตัวตน กระดุมพระ การเงิน สหัชชะ เพื่อนฝูง พันธุ ญาติพี่น้อง ปุตตะบุตรบริวาร อลิ อุปสรรคและปัญหาต่างๆ ปัตตนิ คู่ครองหรือหุ้นส่วน มรณะสุขภาพ สุภะความสุขความสำเร็จ กัมมะการงาน ลาภะโชคลาภ และวินาศ ความเสียหายนะคะ เอาละค่ะ หน้าไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวกุมในไตรมาสแรก เริ่มต้นที่ตำแหน่งแรกลัคนาค่ะ ลัคนาของชาวกุมนะคะ ได้ไพ่6เหรียญ ไพ่6เหรียญนั่นหมายถึงการเงินที่เป็นการจ่ายออกไปนะคะ จ่ายออกไปเพราะมีคนมายืมเงิน จ่ายออกไปเพราะมีการช่วยเหลือคนที่มาขอความช่วยเหลือ การทำทาน การทำบุญ ใน3เดือนนี้การเงินจะมีเรื่องของการที่จะมีคนมายืมเงินเรายืมเงินเขา เขายืมเงินเราก็ได้นะคะหรือจะทำบุญเยอะค่ะในช่วงนี้นับตั้งแต่นี้ไปอาจจะมีการให้ทานการทำบุญอยู่บ่อยๆนะคะจริงๆแล้วการให้ทานการทำบุญด้วยการให้เนี่ยบริจาคเนี่ยจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภเงินทองค่ะ เป็นสิ่งที่ดี ตำแหน่งที่2ค่ะ กระดุมพระ กระดุมพระคือการเงินค่ะ ดวงการเงินของชาวกุมในช่วง3เดือนนี้นะคะ ได้ไพ่ King of Cups การเงินจะมีเข้ามาให้ใช้ให้จ่ายไม่ติดขัดนะคะฐานะการเงินดีมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การเงินจะได้ใช้จ่ายเพื่อความสะดวกสบายเพื่อความสุขเพื่ออาหารการกินที่อร่อยอร่อย ดีค่ะ3สหัชชะ เพื่อนฝูงได้ไพ่7ถ้วย เพื่อนเป็นคนเพ้อฝันเพื่อนเป็นคนที่มีจินตนาการเยอะเพื่อนเป็นคนที่ปั้นน้ำเป็นตัวดังนั้นการคบหาเพื่อนฝูงในช่วง3เดือนนี้นะคะอาจจะต้องฟังเขาเพ้อพร่ำรำพันหน่อยนะคะถึงความเพ้อฝันต่างๆหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีโปรเจกต์เยอะค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อถืออะไรมากนะในเรื่องของเพื่อนฝูงที่มาคุยกับเรานะคะเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเพ้อฝันหรือมีโปรเจกต์เยอะนะคะ พันธุ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องได้ไพ่1ถ้วย ความสุขความสมหวังความเอื้อเฟื้อ ความเมตตาซึ่งกันและกันญาติพี่น้องช่วยเหลือเกื้อกูลให้คำปรึกษาที่ดีให้ความรักให้ความเมตตาให้การ support ปุตตะ บุตรบริวาร4เหรียญ เก็บเงินรักษาเงิน ไม่สิ้นเปลือง ช่วงนี้บุตรบริวารดีนะคะไม่ทำให้เราเสียเงินอาจจะช่วยเราหาเงินช่วยเราเก็บเงินมัธยัสถ์ประหยัดหรือชาวกุมกำลังเก็บเงินเพื่อที่จะส่งเสียบุตรหลานบริวารส่งเสียให้เขาได้เรียน ส่งเสียให้เขาได้ กินดีอยู่ดีนะคะก็ถือได้ว่าบุตรหลานบริวารนะคะช่วยเก็บเงินเก็บทองหรือว่า ทำให้เราต้องเก็บเงินเพื่อที่จะ สร้างอนาคตให้กับบุตรหลานของเราก็ได้ค่ะ จริงๆเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในเรื่องของการเก็บเงิน อลิค่ะ อลิได้ไพ่เด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญเป็นอุปสรรค หมายความว่าลูกน้องลูกจ้าง ในการหาเงินให้เราเนี่ย อาจจะทำงานล่าช้า ทำงานผิดพลาด เสียหายในเรื่องของการเงิน การหาเงิน การดีลงานอาจจะมีอุปสรรคค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยช่วยเหลือทางด้านการเงิน หรือมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการหารายได้เสริม ปัตตานิ คู่ครองหรือหุ้นส่วนได้ไพ่ The Chariot Chariot คือไพ่นักรบค่ะนะคะ ดังนั้นคู่ครอง คนรัก เป็นคนที่เดินทางบ่อย ไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ แต่เขาก็มีความรัก ความรับผิดชอบ ต่อครอบครัว ต่อคู่ครองของเขา เขาเป็นคนดีค่ะ แต่เขาอาจจะไม่โรแมนติก ไม่หวานสักเท่าไหร่ เขาอาจจะทำงานเป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นวิศวกร เป็นทนาย หรือเป็นนักคำนวณนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีหรือการธนาคาร หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่ง เป็นแอร์โฮสเตส เป็นสจ๊วต เดินทางบ่อย ไม่ค่อยมีเวลา แต่มีความรับผิดชอบดีนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ ต้องทำงาน ต้องเดินทาง คำพูดคำจาอาจจะไม่ค่อยหวานหูสักเท่าไหร่ค่ะ มรณะ สุขภาพ สุขภาพนะคะ ได้ไพ่อัศวินถือถ้วย ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรร้ายแรงค่ะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่ค่อยที่จะดูแลรักษาสุขภาพ เพราะว่าคุณน่ะเดินทางบ่อย ออกงานบ่อย ร่วมงานพบปะสังสรรค์ เลยลืมดูแลสุขภาพไป บางทีอาจจะดื่ม อาจจะแห้งนะคะ ก็เลยทำให้สุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของการออกสังคมนะคะ สุภาพความสำเร็จความสุขได้ไพ่สีถ้วย สีถ้วยคือไม่เป็นดั่งหวัง ความสำเร็จความสุข สิ่งที่หวังก็ไม่ได้ สิ่งที่ได้ก็ไม่ได้หวัง ความสำเร็จความสุขยังคงต้องรอคอย ห่างไกล ไม่เป็นไรค่ะ โฟกัสอยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่ต้องไปเพ้อไปฝันอะไร ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ไม่ต้องไปคาดหวังหรือฝันเฟื่องอะไรให้มากนักนะคะ คุณก็จะได้ไม่ต้องทุกข์มากนักกับการรอคอยว่าเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จสักที เมื่อไหร่จะมีความสุขสักที กรรมะการงานได้ไพ่6ไม้เท้า การงานจะประสบความสำเร็จได้ จะต้องอาศัยความอดทน ใช้เวลา ความเพียร บากบั่น จนประสบความสำเร็จได้ เกิดความก้าวหน้า เกิดความรุ่งเรืองนะคะ ได้เงินได้ทอง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้เลื่อนยศ ก็เพราะความอดทน ความเพียรพยายาม ลาภะนะคะ ได้ไพ่9 8ไม้เท้า ได้ไพ่8ไม้เท้า ลาภะคือลาภผล ลาภผลมีหลั่งไหลเข้ามาอย่างเนืองนองนะคะ ลาภผลมีเข้ามาเรื่อยๆค่ะนะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ 3 เดือนนี้จะมีโชคมีลาภ มีเงินมีทองเข้ามาค่ะ เข้ามาเรื่อยๆ มาเป็นกระแสกระแส ก็ขอให้เปิดโชคเปิดดวงเอาไว้นะคะ เปิดประตูดวงให้ลาภผลเข้ามา โดยการที่ทำงานหลายๆอย่างค่ะ อาจจะลงทุนอะไรไว้นะคะ หุ้นขึ้น อาจจะมีการทำขายออนไลน์เป็นงานเสริม ขายของดีนะคะ ได้เงินเยอะ มีกำไรเยอะนะคะ มีการลงทุนอะไรไว้นะคะ มีการทำงานเสริมด้วย เปิดประตูดวงให้เงินทองมันไหลเข้ามาหลายๆทาง จะได้เป็นช่องทางให้โชคลาภเงินทองเนี่ยมันหลั่งไหลเข้ามานะคะ ถ้าคุณไม่ขี้เกียจอ่ะ คุณก็จะมีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามา ถ้าคุณลงมือทำ คุณก็จะร่ำรวยนะคะ วินาศ ความเสียหายจะเกิดจาก การเงินที่หมุนเวียนออกไป เก็บเงินไม่อยู่ ติดขัดทางด้านการเงินนะคะ เงินเข้ามาเยอะหาได้เยอะแต่เหนื่อยค่ะ เพราะเก็บไม่อยู่ เงินออกเยอะ เป็นคนที่มีค่าเช่าบ้าน มีค่าจ่ายค่าสินเชื่อบ้าน ค่ารถ ค่าผ่อนรถ ค่า การศึกษา ค่ากิน ค่าอยู่นะคะ ค่านู่นค่านี่เยอะแยะมากมาย เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถ้าใครที่กำลังประสบปัญหาว่าหาเงินแล้วเหนื่อยเก็บเงินไม่อยู่ ติดขัดทางด้านการเงินมีหนี้สินนะคะ แนะนำค่ะว่าให้สวดคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ คาถาเงินล้านนี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะข้อมูลของคาถานี้ไว้ที่ description รายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปอ่านกัน เข้าไปท่องกันนะคะ สวดคาถาเงินล้านแล้วเงินทองจะไหลมาเทมา แต่จะต้อง เป็นคนที่ให้ทานด้วยค่ะ ให้ทานอยู่บ่อยๆ แล้วสวดคาถาเงินล้านทุกวัน วันละ 9 จบ หรือ ถ้าจะให้สุดยอดจริงๆ ก็คือวันละ 108 จบ มันไม่ยาวนะคะ ท่องได้เรื่อยๆค่ะ จะช่วยทำให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาได้ง่ายขึ้น มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองเข้ามาค่ะ หลายสิบปีก่อนอาจารย์สวดคาถาเงินล้านเป็นประจำค่ะ แต่ไม่ให้ทาน การเงินก็ติดขัด ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ผลนะคะ เข้ามานิดๆหน่อยๆ แต่พอมาในช่วงนี้ให้ทานบ่อย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้ทุนการศึกษา ไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงข้าว เพื่อนฝูงบริวาร ลูกศิษย์นะคะ การให้ทานเนี่ย จะช่วยทำให้โชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาง่าย เป็นการเปิดประตูดวง แล้วพอเราสวดคาถาเร่งเงินเร่งทองด้วยคาถาเงินล้าน เงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามา แต่จะเข้ามาในแบบสัมมาอาชีพนะคะ แล้วก็เข้ามาในเรื่องของโชคลาภเงินทองได้ด้วยนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ คาถานี้เป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใครทำใครได้ ใครเชื่อก็ลองทำดูนะคะ อย่างอาจารย์เองเนี่ย ให้ทานอยู่บ่อยๆ บางทุกวันเนี่ยให้ทานเกือบทุกวัน โอนเงินไป บริจาคให้กับสมาคมคนตาบอดนะคะ บางวันก็โอนเงินไปบริจาคให้กับ เด็กกำพร้าอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่ได้โอนเยอะนะ เป็นแบบหลักร้อยเนี่ยแหละค่ะนะคะ ทำอยู่เรื่อยๆ ทำอยู่บ่อยๆนะคะ สวดคาถาเงินล้านวันนี้ยังไม่ทันจบบทแรกเลยอะ มีเงินโอนเข้าบัญชีมานะคะ ทางอาชีพนี่แหละค่ะนะคะ ลูกค้าโอนเงินเข้ามาดูดวงอย่างเงี้ย มันก็จะเข้ามาง่ายอะนะคะ เป็นการเร่งอะค่ะ เร่งให้เงินทองโชคลาภมันหลั่งไหลเข้ามาเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ ไม่ได้เสียหายอะไร สำหรับต่อไปค่ะ จะเป็นการขอไพ่ได้ช่วย แนะนำ คำแนะนำจากไพ่ เบื้องบนอยากจะบอกอะไรกับชาว กุมภ์บ้าง ใน 3 เดือนนี้ ไพ่ ทำนายอะไร อยากบอกอะไรให้กับชาวราศีกุมบ้างค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจ kru.A ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่ด้วยนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ใบแรกนะคะไพ่ The Moon Lovers สตาร์ทมาในสำรับที่2 3ถ้วย การเฉลิมฉลอง ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับชาวกุมทั้งลัคนาและราศีกุมนะคะ ในช่วงไตรมาสแรกของปีขาล 2565 นี้นะคะ ในเรื่องของอาชีพรายได้ต่างๆนะคะ งานเสริมหรือว่าหุ้นส่วน คุณจะมีความวิตกกังวล มีความทุกข์ไม่สบายใจ หรือเกิดความขัดแย้งกันนะคะ ใครที่เทรดหุ้นลงหุ้นอยู่เนี่ย อาจจะกำลังกังวลนะว่าเอ๊ะปีนี้ หุ้นเราจะดีไหม ถ้าจะขายเราจะได้กำไรไหม หุ้นส่วนเรา ปีนี้จะโอเคไหม จะทำธุรกิจที่มีหุ้นส่วนจะดีไหม คือไม่สบายใจอะวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน การทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ หรือการลงทุนต่างๆนะคะ หุ้นต่างๆ รายได้ที่เข้ามาหลายทาง อาจจะทำให้เราเครียด ทำให้เราเหนื่อย ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเครียดกับภาระหลายๆอย่างนะคะ ต่อไปค่ะ เรื่องของความรัก ความรักดีนะคะ ชาวกุม ได้ไพ่ Lover มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักเจอรัก ได้พบคนถูกใจ ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ มีคนคุยด้วย สำหรับคนคุยนะคะ หรือว่าคนที่จะเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของชาวกุมในช่วงนี้ มีมาด้วยกัน 2 แบบค่ะ แบบแรกนะคะ จะเป็นคนที่ซีเรียสจริงจัง มีเหตุมีผล ไม่ค่อยโรแมนติก แต่เป็นคนรักจริง เอาจริงเอาจัง รักจริงหวังแต่งนะคะ เข้ามาเนี่ยไม่จีบเล่นๆนะ ไม่คุยเล่นๆ ถามเลยว่าจะคบจริงหรือเปล่า ถ้าคบเล่นๆไม่เอานะ ประมาณนี้นะคะ อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคนที่เอาการเอางานสนใจในเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ แต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่มั่นคงสักเท่าไหร่อ่ะนะคะ เขาอาจจะยังดูแบบว่าขอคบไปก่อนได้ไหม ขอแบบคบกันไปเป็นเพื่อนก่อนได้ไหม แบบเล่นๆไปก่อนนะคะ ดูว่าเราเข้ากันได้หรือเปล่า ไลฟ์สไตล์เราตรงกันไหม เคมีเราตรงกันไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือได้ว่าอย่างน้อยเราก็มีคนคุยเนาะ มีคู่ซ้อมนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะ ในปีไม่ใช่ในปีสิ ใน 3 เดือนนี้นะคะ ชาวกุมจะมีการเฉลิมฉลองนะ ถ้าใครที่กำลังจะเตรียมงานแต่งงานของบุตรหลานบริวารก็ดี หรือของตัวเราเองก็ดีนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการไปเรียนไปศึกษาต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ดี หรือการที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานศึกษางานต่างๆ คุณจะมีเงินนะคะ อาจจะได้มาจากเงินกู้หรือเงินเก็บก็ได้นะคะ จะมีเงินเอามา จัดงานเฉลิมฉลองนะคะ จะมีเงินเอาไปศึกษาเรียนรู้นะคะ ส่งเรียนต่อได้นะคะ ก็ถือได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ ความสะดวกสบายนะคะ ได้จัดงานเฉลิมฉลอง งานแต่งงานนะคะ งานเรื่องเริงสังสรรค์ หรือว่าการที่จะแบบว่ามีปาร์ตี้ร่วมกับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นอะไรที่เป็นการแบบเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีเงินค่ะ มีเงินมาจัดงานนะคะ มีเงินไปเรียนต่อ มีเงินย้ายงาน มีเงินที่จะเอาไป พัฒนาอบรมนะคะ ศักยภาพของตัวเองให้เก่งขึ้น ให้ฉลาดขึ้น เพื่อที่จะเอามาต่อยอดทำงานทำธุรกิจนะคะ การเงิน มีเงินเก็บ มีเงินลงทุนนะคะ ที่จะเอามาพัฒนางานต่างๆค่ะ ก็ ดูรวมๆนะคะว่าก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะว่า ไพ่ได้แนะนำนะคะ เรื่องของความรักก็ดี มีคนคุย มีเกณฑ์ที่จะได้พบรัก ในเรื่องของการเงินที่จะเอามาใช้จ่ายนะคะ ในการศึกษาเรียนรู้พัฒนาตัวเอง หรือเอามาจัดงานเฉลิมฉลองต่างๆ ก็ไม่ติดขัดก็มีเงินเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของ หุ้นส่วนต่างๆนะคะ ในการทำธุรกิจเนี่ยอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องเครียด มีเรื่องปวดหัวบ้างค่ะ ก็ถือว่าโดยรวมก็ออกมาดีนะคะสำหรับคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการ ดู Oracle ไพ่ Oracle สำรับแรก เกี่ยวกับเรื่องขององค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ คุ้มครองดูแล ใบแรกเลยนะคะ ได้ไพ่ เจ้าแม่กาลีค่ะ เจ้าแม่กาลีเป็นองค์เทพของชาวอินเดียนะคะ มีความเชื่อว่าเจ้าแม่กาลีเนี่ยเป็นเทพที่ ดุร้าย จะช่วยขจัดปัดเป่า สิ่งชั่วร้ายออกจากดวงชะตาได้ ขจัดความกลัว ขจัด สิ่งชั่วร้าย คุณไสย แล้วก็ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะออกจากตัวเรา ดังนั้นให้บูชานะคะเจ้าแม่กาลีค่ะ การบูชาเจ้าแม่กาลีนั้นนะคะสำหรับคนที่โดนคุณไสยสำหรับคนที่คิดว่าตัวดวงตกมีเคราะห์แล้วก็มีสิ่งไม่ดีนะคะมีความวิตกกังวลชีวิตพบกับอุปสรรคปัญหาต่างๆดวงไม่ดีดวงตกนะคะการบูชาเจ้าแม่กาลีนะคะจะช่วยทำให้คุณนั้นมีพละกำลังมีความห้าวหาญจิตใจดีขึ้นมีกำลังใจที่จะต่อสู้อุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะแล้วพลังอำนาจของเจ้าแม่กาลีก็จะช่วยคุ้มครองคุณนะคะให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายขจัดคุณไสยนะคะออกไปได้นะคะขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มครองคุณนะคะจาก พลังที่มันไม่ค่อยดีนะคะสิ่งที่ไม่ค่อยดีต่างๆนะคะออกจากชีวิตคุณได้ค่ะ การบูชาเจ้าแม่กาลีนะคะก็ ต้องใช้ของแดงนะคะเช่นเลือดบูชาด้วยเลือดนะคะหรือจะเป็นของเผ็ดร้อนของแดงเช่นพริก หรือเครื่องเทศต่างๆหรือขนมที่มีสีแดงนะคะขนมของทางอินเดียเขาค่ะที่มีสีแดงเอามาบูชาพอบูชาเสร็จแล้วนะคะขอพรขอเจ้าแม่กาลีช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะคะคุณไสยต่างๆสิ่งไม่ดีต่างๆออกจากตัวเราและขอให้เราพบกับความสุขความสำเร็จนะคะมั่งคั่งร่ำรวยหาทำมาหากินเนี่ยขึ้นคล่องเงินทองไหลมาเทมาและถ้าประสบความสำเร็จนะคะก็จะทำบุญให้กับเจ้าแม่กาลีด้วยการบริจาคเลือด นะคะหรือการบริจาคเพื่อปล่อยชีวิตโคกระบืออย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนด้วยนะคะในการที่จะขอพรจากเจ้าแม่กาลีนะคะเป็นองค์เทพที่ โหดร้ายแล้วก็รุนแรงมากๆนะคะใช้ปราบพญามาร ในตามตำนานนะคะเจ้าแม่กาลีเนี่ยนะคะปราบพญามารที่เข้ามา ลุกลานนะคะเป็นองค์ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะห้ำหั่นนะคะดุร้ายแล้วก็กินเลือดเป็นอาหารนะคะใครที่จะ บูชาเจ้าแม่กาลีเพื่อที่จะกำจัดปัดเป่าเคราะห์ร้ายคุณไสยหรือว่าของต่างๆที่เข้าตัวนะคะดวงตกมีเคราะห์เนี่ยก็บูชาเจ้าแม่กาลีได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสำรับ Oracle สำรับ Angel and Ancestor นะคะเป็นการให้คำแนะนำ จากบรรพบุรุษและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะแนะนำอะไรให้กับชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมบ้างค่ะ ได้ใบนี้นะคะ Lord ที่แปลว่าพระเจ้านะคะ Take charge with authority พละกำลังนะคะ ให้คุณชาร์จพละกำลังของตัวเองแล้วต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา อย่างเต็มที่อย่างสุดกำลังความสามารถ อย่าย่อท้อ อย่ายอมแพ้ต่อสิ่งใดๆ ถ้าเจออุปสรรคปัญหาใดๆ ก็ขอให้ใช้พละกำลังนะคะกำลังใจที่เข้มแข็ง อดทน ไม่ย่อท้อ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆ ด้วยความเข้มแข็งค่ะ อย่ายอมแพ้กับอุปสรรคปัญหาใดๆ ที่เกิดขึ้นในช่วงไตรมาสแรกนี้นะคะ แล้วคุณก็จะ ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ค่ะ ต่อไปจะเป็น Oracle ในเรื่องของความรักกันบ้างค่ะ จาก Romance Angels เน้นในเรื่องของความรักเลยนะคะ ดูว่าไพ่จะบอกอะไรกับชาวกุมภ์บ้างค่ะ ในเรื่องของความรัก Religions Factors องค์ประกอบของศาสนา ศาสนาจะเข้ามามีส่วนในชีวิตรักของชาวกุมภ์นะคะ ไพ่บอกว่า Your love life is influenced by your religions, upbringing and spiritual part ซึ่งหมายความว่าชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณนั้นนะคะ จะได้รับอิทธิพลมาจาก ศาสนานะคะ และมีอิทธิพลต่อจิตวิญญาณในการที่จะเดินไปบนเส้นทางแห่งความรัก ดังนั้นศาสนาจะมีอิทธิพลต่อชีวิตรักของคุณนะคะ ก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนละค่ะนะคะ อาจจะเป็นบางคนนะคะที่มีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง ศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธก็ดี อิสลามก็ดี คริสต์ก็ดีนะคะ บางคนมีความสัมพันธ์ความรักกับ ชาวต่างชาติหรือว่าชาวมุสลิมนะคะ เอายกตัวอย่างนะคะ ขอยกตัวอย่าง เช่น ศาสนาใครที่มีความรักกับชาวมุสลิมเนี่ยนะคะ ศาสนาจะมีส่วนในเรื่องของความรักก็คือ เขาจะไม่แบบว่า แบบถ้าชอบกันเนี่ยมาลองไฟกันก่อนนะ มาลองแบบเป็นคู่ซ้อมกันก่อนไม่มีนะ เขาก็จะแบบถ้ารักใครชอบใครปุ๊บเนี่ยถูกใจใครก็ เป็นแฟนกันเลยค่ะ แต่งงานกันเลยนะคะ แล้วก็อยู่กินกันไป แล้วก็ในศาสนามุสลิมนะคะ ศาสนาอิสลามเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีภรรยาได้ถึง 4 คน เราก็ต้องยอมรับในจุดนั้นนะคะ แล้ว แต่ก็ต้องมีความเท่าเทียมนะคะ ก็ต้องรวยพอดูแลทุกคนเท่าเทียมกันนะคะ ถ้าซื้อตู้เย็นให้กับภรรยาคนที่ 4 ก็ต้องซื้อให้คนที่ 3 คนที่ 2 คนที่ 1 ด้วย อย่างนี้เป็นต้นก็ต้องมีความเท่าเทียมกัน และถ้าอยากจะมีมากกว่า 4 ก็ต้องไปหย่า 1 คนนะคะ แล้วถึงจะแต่งเพิ่มขึ้นมาเป็นคนที่ 4 ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ศาสนาก็จะมีอิทธิพลต่อชีวิตคู่ชีวิตรักของคุณนั่นเองนะคะ อย่าง ชาวพุทธเองเนี่ยนะคะก็จะมีความเชื่อในเรื่องของผัวเดียวเมียเดียวนะคะถ้าจะไปมีกิ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คงจะยอมรับกันไม่ได้นะคะก็คงจะต้องเลือกใครนะคะหรือว่าอาจจะต้องแบบว่าเลิกลากันไปอย่าล้างกันไปเริ่มต้นกันใหม่นะคะสมัยนี้เนาะก็ ถือว่าเป็น guidance อย่างหนึ่งค่ะ เอาละค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปการทำนายพลังงานบวกนะคะจากครูเอ ปัทมพรนักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่กดติดตามให้กำลังใจครูเอด้วยนะคะยิ่งมีผู้ติดตามเยอะก็จะได้มีกำลังใจมากๆนะคะมาอ่านคลิปนะคะอัดคลิปอ่านหน้าไพ่สื่อพลังงานบวกให้กำลังใจกับคุณนะคะเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางให้กับคุณค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านของครูเอด้วยค่ะวันนี้ขอให้คุณทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ